คำถามแรกเนาะ ข้อที่1อายุเท่าไหร่ อายุ13ครับผม ชอบสัตว์อะไร ชอบจิ้งจอก ชอบจิ้งจอกครับ ชอบสีอะไร สีม่วง ดำ แดง น้ำเงินเนาะ ชอบวายหรือยูริมากกว่า คือ การ์ตูนไออนิเมะพวกนี้ผมไม่รู้จักอะเอาเป็นว่า ผมไม่รู้จักเนาะ ขอโทษด้วย แค่นี้แหละฮะครับผม คำถามต่อไป คำถาม Q&A จะเปิดหน้าเมื่อไหร่ ไม่เปิดครับผม คำถามที่3อายุเท่าไหร่ก็บอกไปแล้วเนาะ ก็มีแค่3คำถามเนาะ โอเค คำถามน้อย แค่นี้เลยครับ บ๊ายบาย